ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพุทธนะครับ จากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคน ก็วันนี้ก็มาอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะ กับเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับ ในวันที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาอัปเดตกันนะครับ ทุกคนก็ว่าวันที่สองนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับ แล้วก็มีของแจกอะไรที่มันเพิ่มเติมขึ้นมานะ ใครที่ดูจากชื่อคลิปหรือว่าดูจากปกคลิปก็น่าจะรู้แล้วนะว่ามันแจกอะไรบ้างนะในวันที่สองนะครับทุกคนก็อันนี้มันช่วงกิจกรรมนะครับ ก็ครบรอบสามปีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวผมพามาดูกันเลยนะครับ ทุกคนในวันที่สองนะ วันที่สองนะครับ ก็ตัวละครก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนก็ไม่ได้ตัวอะไรเพิ่มเข้ามานะ ก็ยังจะเป็นม้ากับเจนอสเหมือนเดิมนะ ตัวแบกก็มีด้วงนะ แล้วก็
これで吹雪組の名がまた上がるわ。
ฟูบุกินะครับมีอ่าเออังนะครับที่ล็อกอินได้แล้วก็มูมิงไรเดอร์ตัว buff speed นะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้นะ ก็ในวันนี้นะครับก็อยู่ๆอ่ากิจก็เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือกิจครบรอบสามปีมั้งนะ น่าจะสามปีนะครับ ทุกคนก็ได้เพชรมาสี่ร้อยเพชรนะครับ ทุกคนแล้วก็ยังได้ตราฮีโร่มานะครับหนึ่งอันนะ อันนี้มันให้เลือกนะ จริงๆมันให้เลือกมีตราฮีโร่ตราปีศาจแล้วก็มีอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคนเออมันจำได้แค่มีตาฮีโร่ตาปีศาจนะ <laughs> ก็แล้วก็อ่าอันที่สองนะครับ มันจะแจกสิบเศษนะ พวกอ่าตราฮีโร่อันนี้หินอัพดีไม่ใช่ตาฮีโร่อันนี้หินอัพอ่าอันนี้ตาฮีโร่คลาส S นะครับ มีทั้ง S แล้วก็มีทั้งอ่า ปีศาจระดับ อสูรปีศาจที่มันเป็นรูปมังกรอสูรปะน่าจะนะทุกคนก็มีหลายอันให้เลือกนะ ผมก็ได้เลือกตราระดับ S นี้มานะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีอ่ามีของทองมี กับไอ้การ์ด buff นะครับ แล้วก็มี อย่างอื่นอีกนะ มีสองอย่างให้เลือกผมก็เลือกของทองมานะ แล้วก็อันนี้ก็พวกอัพดาวม่วงนะครับ ทุกคนที่มันให้เลือกนะ ผมก็เลือกอันอันนี้มานะทุกคน อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็มันจะแจกนะครับ อันนี้น่าจะ ไม่รู้ว่ามันได้ได้ยังไงนะ อันนี้ก็อันนี้น่าจะเป็นอ่า การ์ดอัพดาว อันนี้ผมจำไม่ได้อ่ะ ส่วนหนึ่งแสนห้าหมื่นได้ อ่าไอ กล่องเลือกเศษสากลสองกล่องนะ เลือกหรือว่าสุ่มนี่แหละทุกคน แล้วก็อันนี้ก็ได้เป็น ไอการ์ด buff เขาเรียกการ์ด buff หรือเขาเรียกอะไรนะ อันนี้แผนทักษะ สองอันนะเวลสามแล้วก็อันนี้ได้กรอบมานะทุกคนก็ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงเหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็มีแพ็คนะทุกคนแพ็คต่างๆนะตรงนี้ วันนี้มันก็แจกเป็น อี ไอ อังนะครับสำหรับอ่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะครับ อันนี้ผมได้ซื้อไหมได้ซื้อจนครบหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนสำหรับตรงนี้นะ แล้วก็วันนี้เวลสามสิบสามนะจริงๆเปิดตั้งแต่เวลยี่สิบเจ็ดแล้วนะสำหรับเฮานะครับทุกคนเปิดมาเราก็มาพามาดูกันเลยนะครับเฮานะ อ่า ตรงนี้ยังไม่เปิดนะตรงนี้เวลสามสิบสี่ถึงจะเปิดนะครับ แล้วก็ อันนี้แจ้งเตือนขึ้นมาก็ขอกดเลยแล้วกัน ตรงนี้ก็เปิดมาสองกลุ่มนะครับ ทุกคนก็กลุ่มแรกกับกลุ่มที่สองนะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับการอัพดาวนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เราก็จัดไปเลย ถ้ามีสีม่วงก็แนะนำให้จัดสีม่วง อันนี้มันไม่ได้เพชรนะทุกคนอาจจะลืมจัดอะไรก็ได้นะ เพราะว่าอันนี้ไม่ไม่ได้เพชรแต่ว่าได้พลังงานมานะครับ ทุกคนสำหรับตรงนี้นะ เออ แล้วก็มาดูตรงอันดับพลังก่อนละกัน อันดับพลังตอนนี้อยู่อันดับที่ห้าสิบสองเลยนะทุกคนโอ้โหไกลมากทุกคนก็คือพลัง ห้าหมื่น อยู่อันดับที่ห้าสิบสองนะ ตัวละไอยอันนี้ผ่านด่านห้าสิบตัวละครสุดแกร่งอยู่ที่หกสิบเจ็ดนะบางคนเขาก็เป็นวัคซีนเมน ฟุสองอะไรแบบนี้นะสำหรับอ่า ไอ้นี่นะสำหรับ top พลังนะแล้วก็กิวอยู่อันดับที่หนึ่งนะฮะ กิวผมอยู่อันดับที่หนึ่งเหรอ <laughs> ตอนแรกไม่ได้อยู่อันดับที่หนึ่งนะบางตอนแรกอยู่อันดับที่ เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะสามสิบกว่ามั้ง อยู่ๆมาอยู่อันดับที่หนึ่งนะ ก็ตอนนี้กิวก็เต็มนะครับทุกคนเต็มเป็นที่เรียบร้อยนะ ส่วนอ่าตรงนี้นะมันก็ไม่มีให้ยังไม่มียังไม่มีเหมือนเซิร์ฟเวอร์ไทยนะที่ตีแบบพวกยุงพวกอะไรนะก็ยังไม่มีนะมีแค่ได้บอสแบบปกตินะครับทุกคน แล้วก็วันนี้ก็มีอ่าโกเพิ่มเข้ามานะตรงนี้นะก็ผมก็ได้ตีไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับตรงนี้นะ มาดูอันดับลานประลองนะครับทุกคนในวันนี้นะก็อยู่อันดับที่ห้าสิบสามนะครับพรุ่งนี้ก็ได้เลื่อนไป silver แล้วนะครับทุกคนสำหรับพรุ่งนี้นะ ส่วนตรงนี้ก็สักอ่ายังไม่ได้อัพ อ่าตรงนี้นะครับทุกคนเก็บได้เราก็เก็บไป โอ้ป้องกันนะทุกคน ก็อันดับอยู่ที่สามสิบเก้าเลยนะทุกคน ก็ฝึกฝนฝึกฝนตรงนี้ผมจะฝึกเป็นม้านะครับก็จะเอาเป็นม้าเป็นหลักนะ อ่าแล้วก็ตรงนี้นะแลบวิจัยวันนี้นะที่ได้เปิดนะผมก็อยู่ที่ด่านที่สองร้อยสิบสองนะก็อันดับที่เก้านะครับทุกคนตอนนี้นะก็อาจจะ ขึ้นได้อีกนิดอีกหน่อยนะแต่ก็ไม่น่าจะไหวนะสำหรับ อ่าตรงนี้นะ อ่าแล้วก็อ่ามาที่ ตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่ตรานะครับตราผมก็ยังจะรีนะครับทุกคนรีหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งนะไม่รีสองครั้งแล้วนะก็คือรีหนึ่งครั้งนะครับตอนนี้รีหนึ่งครั้งไป เมื่อกี้น่าจะเสียงแจ้งเตือนในโปรแกรมนะทุกคน แล้วก็รีหนึ่งครั้งไปนะ เพชรหมดแน่ๆเพชรหมดก่อนแน่ๆโอ้โหพลังงานหมดก่อนนะทุกคน ก็รีหนึ่งครั้งไปนะส่วนการซื้อพลังงงพลังงานผมก็จะซื้อให้มันครบเหมือนเดิมนะให้จนหมดเหมือนเดิมนะครับทุกคนสำหรับพลังงานนะซื้อจนหมดแม็กเลยนะ สำหรับพลังงานในแต่ละวันวันแรกกับวันที่สองกับวันที่สามผมจะซื้อจนครบนะส่วนของม่วงก็ซื้อสองเหมือนเดิมนะครับตัวดำผมก็ใกล้จะไอ้นี่แล้วนะ น่าจะต้องซื้ออีกสามใบนะครับสำหรับตัวดำนะก็ พรุ่งนี้วันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้วันที่สิบเอ็ดวันที่สิบสามอัศวินจักรกลจะไปแล้วนะพรุ่งนี้ก็ต้องซื้อตัวดำให้ได้อีกสามใบนะครับทุกคนเพื่อ อ่าเอามาสุ่มนะเพื่อให้มันครบ อ่าสามสิบใบนะครับทุกคนเออแล้วก็เอามาสุ่มนะ เอามาสุ่มเพื่ออะไรนะครับทุกคนก็ ผมจะเอามาสุ่มอ่าให้ ได้หินตรงนี้นะทุกคนเพราะว่าเราได้สุ่มแล้ว step หนึ่งเราก็ต้องสุ่มอีกสักสาม step เพื่อเอาหินตรงนี้นะเพื่อแบบ ได้ม้าอะไรมาแบบนี้ก็อาจจะแบบ ไอ้นี่ด้วยนะทุกคนอาจจะเอามาอัพดกอัพดาวได้ด้วยนะทุกคนอันนี้มันแจ้งเตือนอะไรเนี่ย อ่าก็ประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ อ่ามีกิจตรงนี้มาด้วยนะมาสืบนะครับทุกคนก็ เราทำภารกิจไปเราเลือกรับ อย่าง สอง ห้าอย่างนะก็คือเราเลือกรับเลยนะว่าอันนี้มันจะคูณสองนะเราเก็บเพชรได้หนึ่งร้อยเราก็จะได้สองร้อยนะอันนี้เราก็จะไม่คูณอันนี้เราก็จะคูณนะ ตรงนี้มันจะคูณสองหมดนะมีแค่ตรงนี้ผมก็เลือกเอาตราไว้ตรงนี้ เหรียญโกไว้ตรงนี้เพชรไว้ตรงนี้นะเออแล้วก็เลือกเอาพวกไอ้ ตัวสุ่มนี่แหละทุกคนเอออาจจะเลือกเอาตัวสุ่มนี่แหละเพื่อเก็บไว้นะดองเก็บไว้นะครับทุกคนเออเป็นการดีมากๆนะ ส่วนฮีโร่อีกปีศาจนะครับทุกคนทุกคนไม่ต้องไปแย่งใครไม่ต้องไปรีบก็ได้นะเพราะว่าของรางวัลน่ะทุกคนจะได้ดาบทุกคนนะถ้า เล่นจนถึงนะเนี่ย ต้องเล่นถึงด่านที่สอง ผ่านผ่านไป เขาเรียกว่า step ที่สองด่านที่ยี่สิบหกนะทุกคนเราก็จะได้ดาบอะตอมิกกับรูปร่างอะตอมิกมานะครับทุกคนนี่แหละที่ผมอัดเพชรใส่พลังงานเยอะๆนะเพราะว่าผมจะเอา จริงๆไม่ได้อยากได้ดาบอะตอมิกนะอยากได้ไอ้กรอบไอ้ไอ้กรอบเนี่ยกับไอ้ไอ้เนี่ย เออสองอันนี้นะก็คืออยากได้สองอันนี้กับรูปร่างมากกว่านะที่อ่าอยากเอามาใส่เพื่อความหลีท่อนะครับทุกคนเออเพื่อความหล่อที่ล้วนๆเลยนะ ก็ อ่าทุกคนก่อนที่จะจบคลิปกันไปนะครับทุกคนก็ใครที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็สามารถบอกกันได้นะมาแล้วผมก็จะมาพาทุกคนมาตีกับพวกอันดับหนึ่งอันดับสองก็น่าจะสู้ไม่ได้แหละแต่ว่าก็ขอลองหน่อยละกันนะโอ้ยอันดับหนึ่งปิดพลังนะ ขอลองกับอันดับสองละกันนะ แต่ก็น่าจะไม่ไหวเหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะว่า รุนแรงมากนะสำหรับวัคซีนแมน รอดูวัคซีนแมนป่านะทุกคนมูมิงเรเดอร์ผมก็ buff ให้เจนอสเหมือนกันเอาแต่เจนอสผมได้ยิงก่อนนะ ระเบิดปืนจักรกลปั๊มหนึ่งแสนหกหมื่น damage นะนอนเด้งๆไปสองตัวนะ แล้วม้าเหล็กจู่โจมเขาก็จู่โจมมานะปึ๊บปึ๊บหนึ่งหมื่นเก้าพัน damage นะ สะท้อนไปตายนะสำหรับมูมิงเรเดอร์ แล้วก็วัคซีนแมนดาก็ได้ ulti มาจังหวะนี้สีกชาบันปาบปาบปาบสองแสนแปดหมื่น damage นะทุกคนโคตรแรงโคตรเวอร์เลยนะมูมิงเรเดอร์ก็ตีธรรมดาไปนะ มาเหล็กจู่โจมก็มา ulti ไป ปาบปาบน่าจะได้ของโจมตีนะวัคซีนแมนถึงได้ขวดแรงขนาดนี้นะสำหรับอันดับที่สองนะ มาดูอันดับที่สามนะครับทุกคนมาขอลองกับ top top เซิร์ฟเวอร์หน่อยละกันนะก่อนที่จะลงลงไอ้ก่อนที่จะจบคลิปนะมูมิงเรเดอร์ buff ให้เจนอสนะเจนอสก็ยิงไประเบิดปืนจักรกลยิงไปปั๊มหนึ่งแสนสี่หมื่น damage นะนอนเด้งๆไปสี่ตัวนะแต่ยุงแดงก็ขอปาดคืนหน่อยละกันหนึ่งแสนสองหมื่น damage เหมือนกันนะค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะมาเหล็กจู่โจมก็จู่โจมไปหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน damage นะครับทุกคนแล้วก็มาเหล็กจู่โจมเขาก็ขอจู่โจมคืนกลับมาเหมือนกันนะปาบปาบหนึ่งหมื่น damage นะติดไม่ย่อท้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สลอยงัดขึ้นไปจังหวะนี้ปาบไม่เข้าติดลบหลีกไปเข้าแค่สาม damage นะแล้วก็อีกอันก็ปาดไปจังหวะนี้โอ้โหหนึ่งร้อยหกดาหกสิบ damage ค่อนข้างจะเวอร์นะแรงมากๆเลยฮัลโหลมูมิงเรเดอร์ก็ buff ให้เจนอสนะเจนอสก็ขอยิงไปอีกรอบนะใน turn ที่สองระเบิดปืนจากปั๊มสองหมื่นหกพัน damage นะไม่เข้าเลยทุกคนแล้วก็ยุงแดงก็ปาดมาจังหวะนี้ก็ดูดเลือดคืนกลับมาเต็มเหมือนเดิมนะผมรู้แล้วนะสตาร์กรรมก็น่าจะแพ้เหมือนเดิมนะ <laughs> ก็น่าจะแพ้เหมือนเดิมนะครับทุกคนก็ขอกดข้ามไปเลยนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Japan ในวันที่สองนะครับแจกเยอะไหมครับทุกคนสำหรับผมผมว่าแจกเยอะมากนะสำหรับแจกหินฮีโร่นะเลือกนะหินฮีโร่กับหินปีศาจนะผมก็เลือกเป็นหินฮีโร่ไปนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกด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 ให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็ใครที่มีคอมเมนต์อยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับอัปเดตวันที่สามนะครับทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายครับ